ไฮไลท์อยู่ตรงซุปหน่อไม้นะคะอร่อยทั้งสามอย่างเลยนะคะแล้วก็ปรุงเป็น ปรุงเป็นกะละมังแบบนี้เลยนะคะค่อยๆปรุงไปเรื่อยๆหมดแล้วก็เติมใหม่ หมดแล้วก็เติมใหม่นะคะ ของสดก็เยอะนะคะเยอะมากแล้วเป็นโรงทานใหญ่เนื่องจากว่าล็อกกว้างมากนะมีทั้ง
มะละกอสองกระมัง
ของคาวและของหวานนะคะโซนใกล้ๆกันนะก็จะเป็นของหวานเป็นน้ำแข็งใสลูกชิดน้ำแดงนะคะ
กะละมังที่สี่ กะละมังที่สี่แล้ว
แล้วก็มี รสช่องนะคะรสช่องไปไม่ทันนะคะรสช่องแสนอร่อย ไม่ทันหมดแล้วนะคะ คนมุงกันเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าอร่อยรสชาติอร่อยรสชาติดีนะคะ ไม่คือทานแล้ว อ่ะ คือ นึกไม่ออกนะว่าอันนี้เป็นเจนะคะอันนี้เป็นเจก็คือไม่มีเนื้อสัตว์นะคะแต่ว่ารสชาติเหมือนกับใส่ปลาร้าจริงๆเลยนะ เป็นปลาร้าเจนะคะ